เรียนอยู่กันนี่ขณะนี้ก็เป็นทีมงานช่าง ช่างสมพงษ์เสนาจอหอ ใครดำมาดำเลยมีช่างกี่ช่างวะเนี่ย ช่างทุย ช่างสายชนบำรุงกลาง และช่างอะไรคนนุ่น ช่างเบล เบลนี่ลูกใครเหรอ <laughs> ช่าง ช่าง ช่างเบลใช่เสนาจอหอไหม โอ้ใช่ <laughs> ได้มาทำมุงหลังคามา ศาลาพ่อครูมงคลแม่หลอดมหานาม หน้าศาลาธรรมสังเวช หน้าเมรุวัดหนองฟานซึ่งก็ได้ สำรุดทรุดโทรมไป มันรั่วก็ต้องเปลี่ยนใหม่สังกะสี แล้วก็ติดตะข่ายกันนกพิราบด้วย เออ แจ๋วเลยที่นกพิราบอยู่ไงทีนี่ <laughs> นกพิราบหายนอยู่ไม่ได้แล้ว เห็นอยู่นานนี้ก็เป็น ลานตากข้าวพื้นใหญ่ของ โยมประธานชุมชนโยมเขียว โยมแช่มสมัยกลาง ปีนี้ ได้ข้าวเต็มสมบูรณ์
บ่แม่นประธานชุมชนดอกหมา
ฮะ บ่ได้นี่โยม
นายสวัสดิ์ดอก
เฮ้ยใครใครเป็นใครโยมสวัสดิ์นี่
จ้า
สวัสดิ์พิงสันเทียนนะ
พิมพ์กลาง
สวัสดิ์พิมพ์กลาง อืม
หวังพิมพ์กลาง
โอ้สวัสดิ์หวังพิงกลาง เออสวัสดิ์หวังพิงกลางเป็นประธานชุมชนหนองฟานเนาะ เอออ่าสอบประพันธ์นี่ โอ้ยความรู้ก็หลายสอบประพันธ์เนี่ย <laughs> ตอนนี้ทีมงานช่างก็มุงเสร็จแล้วใช่ไหมช่างนาย แล้วอยู่แต่ติดอะไรติด กันนกพิราบอย่างเดียวเนาะ มุงเสร็จแล้วแล้วอยู่แต่กันนกพิราบวันนี้เสร็จไหมเนี่ยพ่อใหญ่บางคนถามอยู่นี่ ฮะ สาธุ เสร็จวันนี้แล้วว่าไงนะติดนั่นละ อันนี้ลานตากข้าวนี่มีของเจ้าไหนนายโยม ของโยมเขียวแช่มแล้วของใครอีกจ้ะ
ของ ใหญ่รุ่น
ของโยมใหญ่โยมรุ่นนี่ โยมใหญ่โยมรุ่น เออ
ใหญ่มันชื่อ
อ่าโยมใหญ่โยมรุ่นเนาะ
ชื่ออะไรนะ
จ้ะ
บุญส่ง
บุญส่งนี่ของโยมบุญส่งนี่
บุญส่งป้อมกลาง
อ่าบุญส่งป้องกลาง แล้วใครเลยไปนอนอยู่นู่นน่ะ
ลงลูกว่ากล้วยครับ
นะมอเมื่อกี้มาทำไมบงไม่เห็นโยมมุกเหรอฮะ รับยังไงหายตัวได้ได้โยมมุก ฮะ
มาช่วยเขาเกียร์เขาเขาแรงไว้
เนี่ย เออเอาเขาแรงไว้เขาแรงไว้ฉันมามองไม่เห็นโยม นะเห็นเห็นโยมกันเนาะผ่านมาเฉยเลยว่ะ โอ้อาสาธุโมทนาปีหน้าให้ได้ข่าวหลายกว่านี้เนาะฝนดีฟ้าดีอุดมสมบูรณ์ สาธุสาธุสาธุ อืม